สวัสดีครับอยู่กับหกล้อน้ำ Green ครับทำทางให้กับ เจ้าเครนเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเจ้าเครนจะขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เอาเจ้าโกเบโก้ เอส เค สองร้อยครับ ขึ้นมาวางข้างบนเลย เพื่อทำการเช็คระบบ แล้วก็ซ่อมจากศูนย์ครับ ทำไมเขาเอาขึ้นมาข้างบนตรงนี้ตรงนี้จะเป็นร่ม เพื่อความ สะดวก ไม่แดดกับ ช่าง เจ้ากาโต้ เก็บ สัมภาระแล้ว น่าจะเคลื่อนย้ายมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ครับสานี่ เดี๋ยวเก็บขาช้างกัน เราอยู่มุมบนเลยครับอยู่มุมสูงสูง เอ๊ะเครนตัวนี้เขาอันนั้นเข้าดิ หุบเข้าครับ ลงมาเลยครับลงมาดูใกล้ๆวิธีการ เอาเจ้าขา ช้าง สไลด์เข้าไปข้างในครับ อันนี้กี่ล้อสิบสองล้อ ทีมงานปลาไหลซิ่ง นี่ก็แท่นครับ แท่นเอาไว้รองเจ้าขานี่แหละขาช้าง ฝั่งโน้นก็บังคับฝั่งโน้นครับฝั่งนี้บังคับฝั่งนี้ ใครสนใจยก เครื่องจักรกลหนักครับนี่เลย ธนสิทธิ์คลีน เบอร์นี้เลยครับ ฝีมือมากผู้มีประสบการณ์ อันนี้อันนี้อยู่มุมโน้นครับสวนกัน เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นข้างบน น่าจะขับขึ้นข้างบนเลยครับ อ่ะ รถฉุกเฉินก็มาด้วยครับเผื่อมี สี่สิบห้าตัน
กี่แรงม้า กี่แรงม้า เครื่องยนต์กี่แรงม้า สามสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบครับ สอบถามโดยดินด่วน <laughs> สี่สิบห้าตัน อ่ะ อันนี้ทำทางให้กับเจ้า กาโต้ครับคาโต้ ธนสิทธิ์ ได้ขึ้นไปด้านบนครับ ว้า หนักนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเอ้า มาจมตรงนี้ด้วยนี่ โอ้ยเรียบร้อย
ทางมันยังไม่แข็ง
ถอย โอ้แรงมาก เนี่ยตรงนี้มันน่วมอ่ะ โอ้เอาอีกทีครับ ข้างหลังมันหนักนะ ล้อหน้าจมแล้วครับเรียบร้อยแล้วไปไม่ไหวหรอก ไม่ไหวหรอกเลยพี่ให้เขาถมก่อน โอ้ดูมันกระแทกกันดิ
ทางดีกว่า
มันถอยไปยังไงมันติดไมโครแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาวางแผนกันครับ ถอยกันครับให้ไมโครได้ทำทางกัน หน้าที่ครับเขาก็กระชับ ระวังไมโครด้วยเลยพี่พ่อพ่อ อันนี้ต้องยกขึ้นไหม
มีกี่เกียร์เนี่ย ครับ เกียร์ห้าเกียร์ครับห้าเกียร์
ต้องยก เครนให้มันสูงๆกันเดี๋ยวเอา ไมโครทำทางกันครับ เอาดินแข็งๆมาใส่ ใส่ตรงนี้ครับ เพื่อให้เจ้าเครน เดินทางไปได้ฝนก็จะตกมาแล้วครับฝน มืดมาแล้วครับ โอ้ขุดออกเลยครับ ผู้มีประสบการณ์สามสิบปีครับ คนนี้เลยครับที่ขับแล้วก็ดินสไลด์ลง เขาเพิ่งเคยเจอครั้งแรกครับ เดี๋ยวเอาดินมาใส่ นี่ครับเอาขึ้นมาแล้วก็มาอยู่มุมนี้ พอรถเครนขึ้นไปได้ก็น่าจะยกขึ้นไปอยู่ตรงเนี่ยตรงคนเสื้อขาวยืนครับ เพื่อความปลอดภัยในการเช็ค ถ้าฝนตกมาอีกก็เออปลอดภัยอยู่ด้านบนละ นี่ ซานี่ครับซานี่ <laughs> ทำการ ทำทางให้กับเจ้า กาโต้ ไปขึ้นไปด้านบนครับ นี่ครับเอาดินแข็งๆด้านล่างครับเอาด้านบนครับลงมาล่าง อันนี้ขึ้นได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ คนขับนิ่งมากครับคนขับ อืมอันนี้เปียก ขึ้นด้านบนซะ <laughs> แถวนี้ฝนน่าจะตกแรงนะเพราะว่าหน้าดินเปียก ประมาณหนึ่งเมตร อ่ะหลวงข้างๆเลยครับเป็นดินแข็ง เอามาปูเลยครับเดี๋ยวก็เดินบดนิดนึงก็ เจ้าธนสิทธิ์ เครนก็จะขึ้น <laughs> น่าจะขึ้นได้นะไม่มีปัญหาหรอก เพราะข้างล่างเราเอาดินแข็งมาปูแล้วเรียบร้อยแล้วครับ แต่ต้องเดินย้ำให้เขาอีกนิดนึงนะ เจ้าซานี่ ทำทางได้โอเคครับ ฝนจะมาแล้วครับเร็วๆหน่อย <laughs> ทำเวลาหน่อยครับเดี๋ยวบดกัน บดให้มันแข็ง เพราะว่าฝนจะตกแล้วครับทำเวลาหน่อย เพราะช่วงนี้พายุเข้าครับ หลายๆจังหวัด โอ้เครื่องนิ่มเลยครับ เพราะว่าไอ้หนุ่มแดนมังกร เออตูดตูดลายแล้วเลยพี่ ตูด ระวังตูดหน่อยเลยพี่ตูด โอ้ยตูดลายแล้วโอ้ยเรียบร้อย โอ้โห เนี่ยต้องระวังครับตูดลายแล้ว <laughs> รถใช้งานครับธรรมดา เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าไม่ให้ลายก็ดีนะ อ๋อ จะเคลื่อนที่แล้วครับ คนขับมาแล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ ถ้าเกิดมันล้มมาฝั่งนี้เราเสร็จแน่เลย <laughs> อ๋อเอาเอาลงก่อนครับ ลงแล้วครับ ดูตะขอเขาโคตรใหญ่อะ เขาเรียกตะขอหรือเปล่า เรียกง่ายๆครับจำง่ายๆเข้าใจกันง่าย ดูการขับของเขานะ โอ้คันนี้ก็หลายล้านเหมือนกันนะครับ ถึงมันจะเก่าอันนี้เขาทำสีใหม่ครับเก่าแล้วแหละรถคันนี้ ทีมงานปลาไหลซิ่ง เอาลองอีกครั้งครับว่าจะประสบความสำเร็จไหม ทำทางให้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ สบาย ไม่มีจมครับ ไม่มีซุด อ้าว เรียบร้อยข้างหน้าอีก เอ้ย โอ้ย ได้เฉยเลย <laughs> อ่า โอเคครับ อย่าเพิ่งเปิดไปนะ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะทำอะไรต่อไป เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำอีกทีหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้เราก็ อำลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ